ในการทำรายงานการวิเคราะห์ผลกระทบสิ่งแวดล้อมของประเทศไทยนะคะ เราจะมีรายงานอยู่ 3 ประเภทนะคะ มีรายงานผลกระทบสิ่งแวดล้อมเบื้องต้น หรือว่า IEE แล้วก็รายงานประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม การวิเคราะห์ผลกระทบสิ่งแวดล้อมก็คือ EIA นะคะ EIA ก็จะมี EIA ที่เป็น EIA ปกติ 35 ประเภท หรือโครงการรุนแรงที่มีผลกระทบต่อชุมชนอย่างรุนแรงเนาะ เป็น EHIA มี 11 ประเภท ในการทำ EIA กับ EHIA เนี่ยมีความแตกต่างกันนะคะ ในการทำ EIA เนี่ยจากขั้นตอนที่ 1 ถึง 6 เนี่ยจะมีการรับฟังความคิดเห็น 2 ครั้ง ครั้งที่ 1 เป็นการรับฟังความคิดเห็นในการกำหนดขอบเขตหรือว่า scoping ครั้งที่ 2 เนี่ยเป็นการรับฟังความคิดเห็นต่อมาตรการนะคะสำหรับ EHIA เนี่ยก็จะมี 6 ขั้นตอนเช่นเดียวกัน แต่การรับฟังความคิดเห็นจะมี 3 ขั้นตอน คือข้อ 1 เนี่ย scoping ก็จะเหมือนกันกับ EIA ข้อ 2 เนี่ยในการประเมินผลเนี่ยจะต้องให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการประเมินผลนะคะ แล้วในการประเมินผล EHIA เนี่ยประเมินผลกระทบนะคะ จะต้องมีการประเมินผลกระทบต่อสุขภาพ อีกบทหนึ่งแยกออกมาด้วยนะคะ แล้วก็ข้อ 3 ก็รับฟังความคิดเห็น เพราะฉะนั้นที่ต่างกันก็จะมีข้อ 2 เพิ่มเข้ามา เสร็จแล้วในช่วงของการตัดสินใจนะคะ พอสผ.ถ้าสผ.ไม่ให้ความเห็นชอบต้องทำใหม่นะคะ ถ้าสผ.ให้ความเห็นชอบเนี่ยจะต้องมีองค์กรอิสระให้ความเห็นประกอบ แล้วก็หน่วยงานอนุญาตเนี่ยจะต้องมีการรับฟังความคิดเห็นต่อสาธารณชนนะคะ ก็จะมีความแตกต่างกัน ในส่วนของ EIA กับ EHIA นะคะ